ท่านจะมาเป็นจุดดวงดาวดวงแรกของที่นี่เพราะว่าประเพณีที่เนี่ยสืบทอดมายาวนานวันนี้เป็นวันที่ตรงวันที่สุดนะคะแล้วก็เชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันดีสำหรับใครหลายคนจากวินาทีนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราจะต้องทำจิตใจเนี่ยไม่ขุ่นมัวทำได้ไหมคะ โอเคไม่ขุ่นมัวใดๆทั้งสิ้นจิตใจจากนี้เป็นต้นไปคือต้องบริสุทธิ์ที่สุดนั้นให้ตั้งใจในการที่เราเดินเข้าไปกราบเข้าไปแต่จำสำคัญคือเข้าซ้ายออกขวาเสมอไม่งงเนาะหลังจากนั้นเนี่ยให้เรานำถือใดๆเรียบร้อยปั๊บแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะมาอธิบายบนบัตรอีกทีว่าจะวางไว้ทิศไหนนะคะและวิธีการเป็นยังไงหลายคนที่ผ่านมาทำถูกหมดแหละไม่มีใครทำผิดนะจากปีที่ผ่านมาไม่มีใครทำผิดแต่วันเนี้ยเราจะแนะนำว่าหันไปทางทิศไหนการจัดวางเป็นยังไงนะคะจะมีชุดของเขาอะชุดยืมเงินขององค์พระแม่เนี่ยหรือองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมเนี่ยฮะเดี๋ยวจะแนะนำว่าจัดวางยังไงหลังจากมาออกมาเรียบร้อยแล้วปั๊บเดี๋ยวเราเนี่ยจะหาจุดหนึ่งก็คือรวมพลกันและเดี๋ยวอาจารย์จะให้ขอบคุณท่านก่อนออกเดินทางเดี๋ยวเราจะพยายามหาจุดนั้นให้ได้ดังนั้นวันนี้ง่ายๆคือเคลียร์ใจให้บริสุทธิ์ที่สุดแล้วก็ตอนที่ไปต่อแถวต่างๆเนี่ยเดี๋ยวระหว่างต่อแถวก็ต่อแถวกันให้เรียบร้อยแล้วก็ไม่ว่าจะมีอุปสรรคข้างนอกยังไงคนเยอะแยะวุ่นวายยังไงความวุ่นวายยังไงตามไม่ต้องสนใจไม่ต้องใส่ใจทั้งสิ้นจุดเราโฟกัสที่องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมอย่างเดียวนะคะทำจิตใจให้โล่งโปร่งบริสุทธิ์ที่สุดน้อมจิตถึงองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะโอเคเราเองเนี่ยเวลาเราไปเจอแต่ละประเทศที่เราไปกันเนี่ยเวลามีพิธีใดๆก็ตามเราจะเห็นความศรัทธาของมวลชน จากนี้ไปเนี่ยใครทำคุณคนไม่ขึ้นใครก็ตามที่โดนหักหลังโดนใส่ร้ายโดนเอาเปรียบทุกอย่างเนี่ยคุณจะหลุดพ้นทั้งหมดและท่านมีเมตตาให้ทุกคนเนี่ยได้มากราบสักการะทุกคนจะเจอแต่คนดีสาธุ3 ครั้งค่ะสาธุสาธุสาธุ ของความเชื่อทั้งหมดเนี่ยที่เราไปที่เบตใดๆก็ตามเนี่ยถ้าเราเห็นอะไรแปลกๆแบบนี้เช่นเอ๊ะโผล่มาตรงนี้ได้ยังไงอันนี้คือสัญลักษณ์หรือจุดที่ทำให้เรารู้ว่าอันเนี้ยต้องมีความอะไรพิเศษมันเหมือนกับเขาวางทุกจุดไว้เพื่อให้รู้ว่าอันนี้คือจุดแห่งลานอธิษฐานเห็นเบาะที่เป็นรูปดอกบัวไหมแล้วพอเราจำเบาะนั้นได้เราจะเห็นว่าอยู่ด้านหลังของ องค์แชกงดอกบัวเนี่ยเขาวางไว้ตรงพื้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นจุดอธิษฐานอันนี้ก็เหมือนกันให้สังเกตดูคือตรงประตูอยู่ตรงบริเวณนี้ตรงเป๊ะกับประตูพอดี บางที่อาจจะอยู่มุมกันนู้น สมมุตินะอันเนี้ยไปอยู่ตรงนู้น บางคนบอกอาจารย์ไม่มีประตูนี่ พอเราไปยืนตรงนั้นปั๊บเราจะเห็นบางอย่างที่เป็นมุมทำให้เราได้เห็นว่านี่คือจุดสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ท่านใช่ โซนนี้ค่ะจะมีโซนด้วยกันทั้งหมด 3-4 จุดด้วยกัน จุดตรงกลางเนี่ยคือองค์เจ้าแม่ทับทิมซึ่งศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็มีบางจุดที่เขาไม่เดินเข้าไปเลยเพราะบางจุดเนี่ยเกี่ยวกับบรรพบุรุษนะคะอยู่ฝั่งซ้ายมืออันเนี้ยโดยส่วนใหญ่ถ้าคนปกติเขาจะไม่ค่อยก้าวเดินกันไปเพราะเป็นโซนของบรรพบุรุษต่างๆเวลามาไหว้ขอมาไหว้เรื่องของเกริ่นถึงบรรพบุรุษต่างๆเขาจะไหว้จากจุดเนี้ยไล่ไปถึงจุดฝั่งขวานะคะเดี๋ยวสำหรับใครที่จะทำเรื่องที่ดินมีโฉนดมาไหมไม่มีคุณแม่มีกระดาษไหมบ้านถ้าเป็นบ้านเขียนบ้านเลขที่มาแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะนำอธิษฐานให้โอเคแยกประเด็นนะแยกประเด็นใครจะขายให้เขียนใส่เศษกระดาษมาว่าที่ดินนี้เลขนี้เดี๋ยวอาจารย์ตั้งจิตอธิษฐานให้นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะนำกราบสักการะด้านในเนาะอันนี้อาจจะมีควันหน่อยแต่ว่าอดทนนิดนึงนะคะ ขอเวลา 45 วันหลังจากเนี้ยเราเชื่อว่าทุกคนน่ะจะมีสัญญาณดีๆโอเคก็ว่ากันไปก็พาไปไล่ในแต่ละจุดแต่ละจุดไหว้เขาแบบนี้แหละลากเต็มที่แบบนี้เลยแต่วันเนี้ยท่านรอให้พรเราอยู่ท่านยิ้มแย้มอยู่เลยค่ะพร้อมไหมพนมมือเลยค่ะ สาธุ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  แล้วกลับจากนี้ไปเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะนะคะเราได้มาร่วมทริปในครั้งนี้ก็ถือบุญสัมพันธ์อย่างที่บอกมีโอกาสได้เจอกันก็มีสิ่งดีๆนะคะในส่วนอาจารย์ขอบคุณมากๆ
เมื่อชีวิตมีทางที่ต้องเลือก สนใจปรึกษาส่วนตัว ปรึกษาฮวงจุ้ยบ้านหรือธุรกิจ ออกแบบโลโก้ ออกแบบลายเซ็นกับซินแสเป็นหนึ่ง ติดต่อได้ที่ช่องทางติดต่อนี้เลย